วางไว้ตรงนี้ แล้วเอา booster ใส่เมฆไม่ทัน มันไม่ทันว่ะสวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้นะคะ เหลือแค่สามด่านเท่านั้นนะคะ คือ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็บอสเลยค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเล่นเนี่ย เดี๋ยวเราขอไปเช็คกระถางแป๊บหนึ่ง โอ้ เราปล่อยให้กระถางโล่งในวันที่จะต้องสู้กับบอสได้ยังไง อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงเราก็จะพยายามใช้ในด่านท้ายๆให้หมดเลย เอาละค่ะ เราไปเล่นด่านที่ สามสิบ กัน ด่านนี้นะคะ มีกากันทั่วนะคะ แล้วก็มีไดโนเสาร์ครบหมดเลย เฮ้ย ยกเว้นไอตัวที่มันเป็นหางลูกตุ้มเหรอ หางลูกตุ้มไม่มีเหรอ ก็ดีสิ ด่านนี้ไม่มี addition อะไรเลยเหรอ ไม่มี quest อะไรเลยเหรอ อ่ะไม่มีก็เล่นธรรมดาไปละกันนะ เอาล่ะทุกคน เราจะเอาต้นไม้ไปดังนี้เลย ไปกัน ฉันจะลองสร้างใหม่ ลองสร้างแบบตรงนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนี้เป็นอันนี้ แล้วก็อย่างนี้ล่ะ ถ้าอย่างนี้จะ work ไหมทุกคน เอ้ย แต่มันก็กระโดดข้ามมาได้นี่หว่า แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ แป๊บหนึ่งนะ กำลังเก็บเงินอยู่ เดี๋ยว ฮึบ เอ้ย ทำไมเงินมันช้าจังวะ แป๊บหนึ่ง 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 แป๊บหนึ่งทุกคน ขอเก็บเงินก่อนแป๊บหนึ่งนะ เออ เงินมันหายากมากเลย โอเค เดี๋ยววาง วางระเบิดตรงนี้ วางไหม วางระเบิดตรงนี้ไหม ฮึบ เออ ให้มันติด ตูม โอเค อย่างน้อยก็ยังดีขึ้น เอามีนกมา งั้นฉันให้มันรักฉันก่อน งั้นฉันให้มันรักฉันก่อน แป๊บหนึ่ง แล้วก็ใส่ตรงนี้ โอเค ใส่ตรงนี้ โอเค เงินใหญ่มา โอเค อ่ะ ตัวนี้ โอเค ฮึบ โอเค ข้างล่าง โอเค เฮ้ย มัน ฉัน ฉันเริ่มเรียงสวยแล้วใช่ไหมทุกคน ฉันเริ่มเรียงสวยแล้วนะ ฉันเริ่มเรียงสวยแล้ว อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ รอเงิน รอเงิน แป๊บหนึ่ง ไดโนเสาร์ตัวไหนมา ฉันจะให้มันตกหลุมรักฉันทันทีเลย โอเค แถวนี้ แถวนี้ เฮ้ย เฮ้ย การเงินเริ่มดี การเงินเริ่มไม่ฝืดเคือง เดี๋ยว เอานี้ โอเค การเงินเริ่มไม่ฝืด ฝืดเคืองทุกคน เอาตัวนี้มา อย่า ให้มันรักฉันก่อน เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวใหญ่มาเหรอ ตัวใหญ่มาเหรอ แป๊บนึง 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 ทุกคน ตัวใหญ่มา ฉันจะต้อง นี่นี่ เดี๋ยว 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 แป๊บนึงนะ ฉันจะผ่านได้ ฉันต้องได้ตัวนี้ก่อน จากนั้นฉันก็จะปลูกตรงนี้ แป๊บนึง แล้วฉันก็ต้องรีโหลดตรงนี้ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้อีกทีนึง โอเค แล้วก็ต้องเอานี้มาให้มันทุบ โอเค เออ เออ แล้วก็ใส่ตัวนี้ ฉันว่าฉันได้อยู่นะ ฉันว่าฉันได้อยู่ เออ ฉันว่าฉันได้อยู่ ใส่ตรงนี้ฮึบฮึบโอเคไหมฮึบแถวนี้ เฮ้ย สวย ฉันได้อยู่ ไดโนเสาร์เหรอ จะถีบเหรอ อ่ะ ให้มันรักฉันก่อน โอเค มันจะได้ถีบกลับไป เฮ้ย ตรงนี้มันทำไมมันยากจังวะ ใช้ booster ตรงนี้ดีไหม ไม่ใช้ดีกว่า เดี๋ยวใส่อันนี้ให้ครบสามอันก่อน โอเค เร่งเวลาหน่อยค่ะ สวยค่ะ สวย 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 สวยแหละ สวยแล้ว สวยแล้ว เออ แค่นี้อยู่ อยู่ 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 ใส่ตรงนี้ ฮึบ เอ้ย ไดโนเสาร์แถวนี้ อย่าถีบนะ ให้มันรักฉัน โอเค โอ้ โอ้ย โอ้ย มือฉันพัลวันมากเลยทุกคน สายตาไม่รู้จะไปจับจ้องที่ไหน แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ เออ อันนี้เงิน โอเค อันนี้เงิน แล้วก็ เออ อันนี้อีกอันนึง โอเค ข้างบนก็ต้องอีกอันนึง อันนี้วางไว้ตรงนี้ เฮ้ย สวย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวซื้อใหม่ ตอนนี้รวยแล้วนะคะ เดี๋ยวจัดเรียงใหม่ให้สวยเลยทุกคน นี่ถอนทิ้งเลย นี่ สวยไหม เออ ถึงแม้จะเหลืออยู่แค่ อยู่แค่เลนเดียวนะคะ เราก็จะจัด จัดให้สวย เป็นไงทุกคน เป็นไงทุกคน เฮ้ย เราต้องวางทานตะวันตรงนี้ แต่ไม่ต้องวางแล้วแหละ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าอันเนี้ยมันสวย เออ เดี๋ยวถอนนี้ออกให้ อ้าว ตายซะแล้ว แม่ เรียบร้อยค่ะ เฮ้ย นี่ด่านสามสิบเหรอ ทำไมมันง่ายจังเลยวะ อ่ะ ต่อไปไปด่านสามสิบเอ็ดกัน ด่านสามสิบเอ็ดนะคะ เอาตัวรอดจากซอมบี้นะคะ โดยใช้แพลนที่เขาให้มา ขออะไรก็ได้ไม่ใช่หางลูกตุ้ม แต่เมื่อกี้เห็นหางลูกตุ้มอยู่ ฉันโดนแหละ ฉันโดนเล่นงานแล้วแน่ๆเลย เดี๋ยวนะ ฉันจะเอาวางไว้ตรงนี้ เพราะแถวๆนี้ไม่ค่อยโดน ฮึบ ฮึบ อ้าวแม่ง <laughs> ไม่ค่อยโดนอะไรเนี่ย มาแถวแรกเลยเนี่ย โอเค ฮึบ เอางี้ใช่ไหม เอาอย่างนี้ใช่ไหม เออ เดี๋ยวนะ ฉันจะเก็บเงินยังไงวะ ถ้าฉันเอาวางไว้ อย่างนี้มันถึงปะวะ ตรงนี้มันถึงปะทุกคน ถึงปะวะ ฮึบ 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 โอเค เฮ้ย แรงอยู่ ฮึบ นี่ฉันทำอะไรนี่ เฮ้ย โอเคอยู่ทุกคน เดี๋ยวนะฉันเก็บเงินก่อนฉันเก็บเงินก่อนแถวล่างแถวล่าง ทุกคนฉัน ลงเละแล้วอะทุกคนฉันเละมากเลยตอนเนี้ย เออแป๊บนึงนะทุกคนนะแป๊บนึงนะฉันเละมากเลยตอนเนี้ยฉันเละโคตรเละเลย ฮึบ โอเคนี่ไงมันดันมามันดันมา อ่ะเร่งเวลาหน่อยมันจะได้จบๆเร็ว <laughs> มันจะได้จบๆเร็วฉันเครียด ฮึบ ฮึบ ดัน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  โอเคแถวนี้ทำให้มันหลงรักฉันโอเคเออมันมีสองตัวไงมันจะได้คุ้มๆวางระเบิดไว้ตรงนี้ โอเค เฮ้ยดีดี ยังไม่หมดอีกเหรอ <laughs> ยังไม่หมดอีกเหรอรอบสุดท้ายมาแล้ว เอามา เอามาตูมไป ปล่อยแตกดีไหมเดี๋ยวก็ปล่อยแตกซะเลยเดี๋ยวก็ปล่อยแตกซะเลย ฮึบ ดันได้ไหม ฮึบ ทุกคนเอาไงดีเนี่ยเอาปล่อยแตกไป ปล่อยแตกไป ไอ้นี่ก็ถีบอยู่ได้ ระเบิดซะข้างบนเรียบร้อยค่ะไม่แตก แต่ไอ้ข้างล่างนี่ลิ เนี่ยลิเนี่ยลิเนี่ยสิ เงินไม่ค่อยมีแล้วอะ เอาไงดีแถวนี้ถอนดีกว่าถอนเอาเงินใช่ปะแถวนี้ถอนเอาเงินกลับ เออถอน ถอนเอาเงินกลับ น่าจะมีซอมบี้ตรงนี้ มันมันมันถึงข้างล่างป่ะทุกคนมันระเบิดถึงข้างล่างป่ะระเบิดถึงอยู่นะ ถึงป่ะเอาถึงนี่โอเค เออแรงใช้ได้อยู่แล้วก็ขึ้นเร็วมากเลยตัวนี้ดีนะคะ สามารถเอาไปใช้ในด่านอื่นเปล่าไม่รู้เหมือนกันในที่สุดทุกคนก็ถึงด่านบอสแล้วทุกคนมีหลายคนบอกว่าบอสด่านนี้ง่ายมากเลยก็อยากจะรู้เหมือนกันอยากจะรู้ว่าที่เธอพูดเนี่ยมันจริงหรือเปล่าโอ้โหเป็นบอสไดโนเสาร์เลยทุกคน ไดโนเสาร์เหล็กด้วย เลือดเต็มเปี่ยม เราจะเน้นโจมตีบอส ด่วนๆเดี๋ยวรอก่อน โอเคโอเค เราควรจะเน้นโจมตีบอสไหมเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมันต้องถีบอะไรสักอย่างมาแน่เลย ฮึบ ฮึบ โอเคปะโอเคปะ น่าจะโอเคนะ นี่ไงมันถีบมาแล้ว โอเคเฮ้ยเรามี booster ตรงนี้ด้วย พับพับพับโอเค เฮ้ย โอเคโอเคเลยนะเนี่ย ฮึบ เฮ้ย รักฉันหน่อยแถวนี้รักฉันหน่อย โอเคยังมีแถวบนนะ เฮ้ย โอเค เฮ้อเร่งเวลาหน่อยดีกว่า เร่งเวลาหน่อยดีกว่า โอเค นี่ฉันมีตัวตัวนี้ติด booster นะคะ ดังนั้นด่านนี้น่าจะง่ายอะทุกคน ฉันว่ามันน่าจะง่าย ให้เอาไว้ตรงนี้ ตีบอสเลยดีไหมเนี่ย เออ ฮึบเฮ้ย ถ้าเกิดสมมติฉันเอา booster ไว้ตรงเนี้ย ปั๊บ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 เฮ้ย เลือดลดอยู่เปล่า เลือดบอสลดอยู่เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งแป๊บนึง ไม่เห็นวะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่มีที่ว่าง โอเค เฮ้ย ชกไปเลยลูก ชกไป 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 ดีมาก ดีมาก ชกไป ชกไป เฮ้ย เป็นด่านบอสครั้งแรกที่เลี้ยงได้สวยงาม มันเป็นความสวยงามเหลือเกิน เอาไว้ตรงนี้ ฮึบ ฮึบ มันถีบว่ะ มันถีบว่ะ อ้า ผลักผลักผลัก นี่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  ให้มันรักฉัน โอเค เอาตัวถีบนี้ไว้ตรงนี้นะป๊าบ โอเค เฮ้ย ด่านนี้ดี ด่านนี้ดี โอเค เดี๋ยวถอนตรงนี้ทิ้งแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ booster เต็มเลยทุกคน โอเค นี่ อันนี้เดี๋ยวดูเลือดบอสนะ จะวางไว้ตรงนี้นะ ก็ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วะ <laughs> ไม่ค่อยเยอะ เออ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาไอ้ตัว ไอ้ตัวเนี้ย ตัวหมัดชกมานะคะ แล้วก็ใส่ booster ตรง ตรงบอสเลย น่าจะโอเคนะ น่าจะ work โอเค ทำไมด่านนี้มันง่ายจังวะเนี่ย หือ มัน พูดเล่น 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 ไม่น่าพูด เมื่อกี้ไม่น่าพูด ใช่ไหม ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่นะ ฉันจะวางไว้ตรงนี้นะ ทุกคนดูนะ แล้วฉันก็จะเอา booster ใส่ อ้าว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแป๊บนึง มือวางไว้ตรงนี้ วางไม่ได้เหรอ แป๊บนึง วางไว้ตรงไหนได้บ้างวะ วางไว้ตรงนี้ แล้วเอา booster ใส่ เมฆไม่ทัน มันไม่ทัน วาง booster ไม่ทันอ่ะ เอาแถวนี้โล่ง โอเค เดี๋ยวรอใหม่ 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 ฮึบ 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 โอเค อ่ะ มา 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 เออเดี๋ยววางตรงนี้ใหม่ เดี๋ยววางตรงนี้ใหม่นะ ทุกคนดูนะ ดูนะ แล้วใส่ booster นะ พับ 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 เฮ้ย เลือดลด เลือดลดเหรอ เลือดลดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ใส่อีกรอบหนึ่งได้ไหม โดนไหม เฮ้ย เฮ้ย เลือดลดเยอะเลย ทุกคน ทุกคน เลือดลดเยอะเลย เดี๋ยวนะ ฉันใส่อีก ฉันใส่อีก ฉันไม่สนละ ฉันไม่สนอะไรแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสนดีกว่า สนดีกว่า เดี๋ยวแตก เดี๋ยวเดี๋ยวใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก มาดิ มาดิ ตูม ข้างล่าง ข้างล่างโดนปะ เฮ้ย ใส่อีก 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 ปึ๊บ เฮ้ย โคตรดี ชนะแล้วนี่ <laughs> เป็นบอสที่ง่ายที่สุดนะ <laughs> เท่าที่เราเคยเล่นมา อันนี้คือ ยิ่งถ้าเกิดสมมุติเราปล่อยเวลานานขึ้น มันจะส่งไดโนเสาร์ที่ยากขึ้นมาใช่ไหม เออ แล้วนี่เรารีบจัดการบอสก่อนเราก็เลยชนะ โอ๊ย ฉันดีใจ ดีใจ รู้สึกภูมิใจนะคะ ดีใจที่มีไอตัวหมัดชกมา นี่ไง มันก็เลยได้เข็มขัดนักชกมวยมาด้วยนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาไงทุกคน ด่านหน้านะคะ เป็นด่านที่มีแต่คนนะคะ กังขา มีแต่คนพูดว่ามันโหด มันยากมากเลย เดี๋ยวอีกคลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่ามันยากจริงเปล่า ฉันจะสู้มันได้หรือเปล่า ทุกคนให้กำลังใจฉันด้วยนะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย